แล้วก็เป็นโรคที่ใช้คำว่ากลัวความรวยด้วย เพราะเราเห็นมาแล้วเราเติบโตมาในครอบครัวที่ก็ดูมีฐานะร่ำรวยมั่นคงดีนะ
ครับ
แต่ทุกคนดูเหนื่อยยากลำบากไม่มีความสุขจำภาพความสุขได้น้อยมาก เห็นแต่ปัญหาเห็นแต่ความเครียด ในขณะที่เพื่อนๆเนี่ยพ่อแม่ก็ทำอาชีพทั่วไปทุกเด็กทุกคนดูมีความสุขเลิกเรียนก็ทุกคนก็ไปขี่มอไซค์ไปเตะบอลยิงนกตกปลากระโดดน้ำคลองเล่นนึกออกไหมในขณะที่เฮียกูไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลยก็เลยแบบโตขึ้นกูจะไม่มีชีวิตแบบนี้เด็ดขาดก็ขอแค่ได้ทำในสิ่งที่รักอยู่กับสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็พอเลี้ยงตัวได้ก็พอแล้วว่าวะก็เลยใช้ช่วงเวลาช่วง20ต้นๆเนี่ยในการพยายามค้นหาตัวเองว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ทำงานเป็นแบบมนุษย์ร้อยอาชีพมาเรื่อยเลย จนสุดท้ายก็เริ่มมาเหมือนลงหลักปักฐานกับงานในวงการบันเทิงโดยการเริ่มต้นในการเป็นนักข่าวบันเทิงแล้วก็จากนั้นก็เรื่อยมา